สะดวกกว่า เราเราเริ่มจากท่าคว่ำนะ เราก็ห่มผ้าให้ลูกค้าใหม่ใช่ไหม เขาเปลี่ยนผ้าทีก็ห่มใหม่นะคะ เราก็เริ่มจากท่าคว่ำนะคะ ใช้ที่หัวแม่มือนะคะ กด เป็นการกดโยกสลับนะ บริเวณส้นเท้า โยก เวลาถ่ายน้ำหนักถ่ายจากหัวไหล่เนี่ย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา สำหรับหมอใหม่เนาะ ให้จังหวะตัวเองก็คือซ้าย ขวาหรือขวาซ้ายก็ไม่เป็นไรนะ กดนวดด้วยนิ้วหัวแม่มือในลักษณะคว่ำให้ทั่วฝ่าเท้านะคะ ใช้คำว่าทั่วฝ่าเท้า ใช้คำว่าโยก สลับมือนะคะ อ่ะ โยกให้ทั่วเลยนะคะ ท่านี้เป็นท่าวอร์มนะคะ จากเบามาหาหนัก ต่อไปคุณหมอเปลี่ยนเป็นใช้เข่าลง เข่ามันก็จะหนักกว่าเท้าเนาะ ท่าเมื่อกี้นี่ก็เลยเหมือนท่าวอร์มมาแหละ
อื
เอามือจับข้อเท้าไว้
ม
อันนี้โยกสลับเหมือนเดิม โยกสลับ โยกสลับหัวเข่าอะค่ะ โยก เห็นไหมคะ หัวเข่าเขาจะโยก เขาเนี่ยไม่ได้เหยียบไปที่ส้นเท้านะคะ เขาใช้หัวเข่าลงตรงช่วงแอ่งเท้าอะ ช่วงฝ่าเท้าอะแล้วเขาไม่ได้เหยียบนิ้วเท้านะ
ตรงตรงอุ้งเท้านะ
ถ้าเหยียบนิ้วเท้าเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บ นั่นเขานวดตรงแอ่งเนี่ย แอ่งที่มันเว้าเข้าไปของปลายเท้าอะ ดูด้วยนะไปเหยียบตีนเขาล่ะ ตีนเป็นนิ้วอะ ใช้ทำเยอะแหละเข้าใจง่ายดี โยกนะคะ พอสมควร แสดงว่าท่านี้คุณหมอต้องจับปลายเท้าคนไข้ห่างเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่จับห่างเล็กน้อยมันจะไม่ถนัด ทำงานไม่ถนัด คุณหมออ้อมออกด้านข้าง ข้างใดข้างหนึ่ง ใน ในที่นี้ขอให้ออกข้างซ้ายแล้วกัน ติดใช่ไหม
แล้วกว่าที่เดินเดี๋ยวบัง
อ่าอ่าสมมติว่าออกขวาแทนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเวลาปฏิบัติให้ออกซ้ายเพราะมันจะได้เหมือนกัน ต่อไปคุณหมอใช้ฝ่ามือกดย่ำสลับนะคะ ขาท่อนล่างนะคะ ขาท่อนล่างเว้นหัวเข่า เว้นหัวเข่านะคะ ข้อต่อต่างๆห้ามกดทับ ไปจนถึงขาท่อนบนเลย บริเวณช่วงสะโพกอะค่ะ ถึงตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็โยกไป โยกมา ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะขี่เข้ากลางขึ้นไปเลยนะ ถ้าเป็นเฉลยศักดิ์เขาจะขี่กลางตั้งแต่เส้นเท้าเนี่ย จับปลายเท้าแยก แล้วหมอก็ไปอยู่ตรงกลาง ไปนัวเนียตรงกลางกลางขาเขาเลย ถ้าเป็นอันเก่าเฉลยศักดิ์ แต่อันนี้มันจะสุภาพหมอเข้าข้างนะคะ สองรอบสามรอบขึ้นลงนะคะ ตามอัธยาศัยสามรอบห้ารอบ ลูกค้าขาตึงมากก็เล่นหลายรอบหน่อย ผันแปรอยู่กับเวลาที่ตกลงการบริการนวดว่าหนึ่งหรือสอง ถ้าคุณไปบอกเขานวดหนึ่งชั่วโมง คุณนวดตัวไม่ทันหรอกทั้งตัว อย่างน้อยต้องชั่วโมงครึ่ง นวดตัวทั้งตัวถึงสองชั่วโมงนะ
อืม
ลูกค้านวดตัวหนึ่งชั่วโมงนวดไม่ทันหรอก ถ้าเอาจนหมดจบเลยอะนะ ถึงด้านบนแล้วทีนี้คุณหมอใช้ฝ่ามือคลึงนะคะ บริเวณสะโพก แล้วก็ก้นย้อยนะ และสะโพกด้วย กดแล้วก็ดัน กดแล้วก็ดัน ท่านี้ลูกค้าชอบ เพราะว่ายิ่งบางคนขับรถอะค่ะ ที่ว่าขับรถนานๆหลายชั่วโมงอะ เวลาเขาพึงมันจะเป็นก้นนั่งเนาะ ช่วงบริเวณก้นนั่งที่เขานั่งแล้วเมื่อยอะ เขาก็จะอยากให้ลูกค้าเนี่ยพึงตรงนี้นานๆนะคะ มันจะเป็นก้นสะโพกนะคะ ช่วงสะโพกจะอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะใช้ฝ่ามือ พึงตรงนี้ พึงให้มันสบายเลยอะค่ะ กดแล้วก็พึง เสร็จแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ กดงับบริเวณก้นย้อยนะคะ ซ้ำไปอีกหนึ่งครั้ง
กู้ไปวันนี้กู้ไป
คุณหมอถ้ารู้สึกว่าตัวสั้น คุณหมอต้องเลื่อนตัวไปให้อยู่ระดับมือกันในการทำงานนะคะ ลูกอนาโตมีลูกค้ากับคนนวดเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับการทำงานที่มันสะดวกอะ อย่างพี่หมายเขาเป็นคนตัวยาวเห็นไหมหัวเข่าอยู่นี่มืออยู่นู่น แต่ถ้าคนตัวสั้นต้องถอยขึ้นมาอีก
ถ้าสูงอย่างนี้เราจะไม่ถนัดเนาะ
อ่า นี่คือเขาทำงานของเขาถนัดเพราะเขาแขนตึงไง เขาลงน้ำหนักโดยแขนตึงไง ใช้นิ้วหัวแม่มือทำงานนะคะ คือน้ำหนักที่หัวแม่มือ
งัดก้น
เสร็จเรียบร้อยแล้วคั่วเลย คุณหมอนะคะทำมือลักษณะปีกผีเสื้อนะคะ ขนาบกับบริเวณกระดูกสันหลัง แสดงว่าประมาณส้นมือที่อยู่ชิดกันกระดูกอยู่ตรงกลาง เราไม่นวดทับกระดูกนะคะ เพราะไขสันหลัง และกระดูกอาจจะหักไปทิ่มต่อ แล้วทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาต เราจะใช้สันมือเนี่ยกดกระดูกมันจะอยู่ตรงกลาง กระดูกมันจะอัตโนมัติไปอยู่ตรงกลางพอดี พอถึงต้นคอแล้วให้หมอทำอย่างนี้ ซี เจ็ด นะนะคะ หมอจะเฉียงมือออกด้านข้าง อา ซี เจ็ด ให้ดูครั้งหนึ่ง หมอจะไม่ปาดมือไปไว้ที่คอ มันจะไปบีบคอลูกค้าได้ เสร็จแล้วก็ถอยลงมา ท่านี้สบายดีนะคะ เหมือนท่าวอร์มอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าหลับท่าคว่ำทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลับ ไม่ว่าจะนวดคุยกับเรานานแค่ไหนไปถึงท่าคว่ำหลับหนีจ้อยเลย
น้ำลายยืดแล้ว
เขาจะชอบท่าคว่ำนะคะ นวดถอยขึ้นถอยลงมาจนถึงกระดูกคอ ซี เจ็ด มาถึง ซี เจ็ด ก็เก็บปีกผีเสื้อ ปีกเสื้อเขา ปลายนิ้วออกมานะ นวดตั้งแต่กระเบนเหน็บขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นนวดขึ้นนวดลงตามอัธยาศัยสองรอบสามรอบก็แล้วแต่ โดยมากก็สามรอบไปก่อน ใช้นิ้วหัวแม่มือกดคู่ ตั้งแต่บริเวณกระเบนเหน็บ ขนาบกระดูกสันหลังใช้นิ้วคู่นะคะ กด ท่านี้ได้กล้ามเนื้อหลังโดยตรง นะ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย กดขึ้นไปจนถึงกระดูกคอ ซี เจ็ด แล้วมือจะไม่ทับกระดูกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่แน่ใจหมอใหม่ก็อาจจะใช้นิ้ว หากระดูกโดยการที่ทำ ทำนิ้วลักษณะ เหมือนตัววีเนี่ยค่ะ ลูดดูร่องกระดูก เดี๋ยวให้พี่ใหม่ลูดให้ดูนะคะ ให้นวดให้ถึงบั้นเอวก่อน อะไรนะคะ
ที่มันบุ๋มลงไปอะ
ไม่ไม่ข้างข้างข้าง
ไม่ที่ที่บุ๋มลงไปคือกระดูกสันหลัง
ใช่ค่ะตอนนี้ถ้าดูตอนนี้อยู่ตรงระหว่างนิ้วโป้งแต่ถ้าหมอใหม่หาไม่เจอ
ก็ระหว่างระหว่าง ระหว่าง
ทำกระดูกให้ดูหน่อยค่ะ ทำมือเป็นรูปตัววีนะคะ ทำดูร่องกระดูกนะคะตรงกลางมันนวดไม่ได้แน่ๆ
คือตรง
แต่ว่าไอ้นิ้วสองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย มันวางนิ้วได้ เห็นไหมคะ เนี่ยคุณก็ดู
ตรงนี้
เอาอันนี้สำหรับหมอใหม่นะ ถามว่าแอบเปิดเสื้อเขาดูได้ไหม เปิด เปิดได้ใช้นิดเดียว เปิดได้นิดเดียว ดูดูจุดเริ่มต้น แล้วก็ปิด อ่ะ หลังจากนั้นคุณหมอใช้นิ้วหัวแม่มือนะ วางขนาบด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามนะคะ ใช้คำว่าด้านตรงข้าม นิ้วหัวแม่มือวางขนาบ นิ้วหัวแม่มือชนกันนะคะ จุดกระเบนเหน็บ ไล่ขึ้นไปถึงกระดูกคอ ต้นคอ ซี เจ็ด คราวนี้หมอต้องหันหน้ามาทำหลังอะมันจะมีด้านซ้ายกับด้านขวา หมอจะทำด้านตรงข้าม ถ้าคว่ำก็ง่ายมากนะคะ ง่ายมาก ถ้านั่งนี่ง่ายหนักไปอีก ยากท่าแขนอย่างเดียว มันนัวเนียจำกันไม่ได้อยู่เนี่ยแขนน่ะนะคะ
ขา
อ่ะ แล้วก็ลงมานะคะ กดแล้วก็ลงมา คุณหมอถอยตัวนวดตามมือนะคะ แนวเดิมนั่นแหละ แนวสันหลังนั่นแหละค่ะ ขึ้นไปอีกรอบนึง สองรอบสามรอบผันแปรตามเวลาที่คุณตกลงกับลูกค้าว่าคุณมีเวลาย้ำหลังได้มากไหม แล้วลูกค้าปวดหลังคุณต้องใช้เวลาหมดไปกับการย้ำหลังหลายๆรอบ ดังนั้นอาการสำคัญที่เวลาซักประวัติลูกค้าสำคัญ ถ้าลูกค้าบอกปวดหลังมาแสดงว่าต้องเอาเวลาไว้ย้ำตรงนั้นหลายรอบ เอาละค่ะ ถึงตรงนี้ดูให้ดีนะคะ หยุดไว้ก่อนนะคะ ถึงตรงนี้คุณหมอให้นวดโค้งคอ โดยให้ลูกค้า ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะนวดต้นคอให้ ให้ลูกค้าหันหน้าไปด้านที่จะนวด ต้องบอกลูกค้าว่า โทษนะคะ เดี๋ยวหันหน้าไปอีกด้านหนึ่ง เขาก็จะบิดคอ เราก็จะนวดต้นคอ ข้างเนี้ย ข้างที่นวดอยู่นะคะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะกดนวดโค้งคอนะคะขึ้นลงมือล่างไม่รู้จะไปไว้ไหนไปไว้ที่สะโพก หลักการของการนวดไม่มีอะไรเลยมือไม่มีที่เก็บก็ไม่เก็บที่สะโพกก็ไปเก็บที่หัวไหล่สังเกตไหม ไม่สะโพกก็หัวไหล่จะไม่มาไว้ที่ตัวหมอ
ตรงไหนที่ห้ามนวดอะคะ
นวดโค้งคอนะลูกค้าก็จะสบายนะคะ นวเนียนวเนีย
ใช้ใช้วิธีกดอย่างเดียวเรียกว่ากดแล้วดันนะ
กดคลึงอะค่ะกดคลึงแต่พอถึงฐานพอถึงฐานกะโหลกเราก็ทำเหมือนเดิมก็คือใช้นิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นแล้วดัน
กดแล้วคลึง ดันเข้าเหมือน
อ่าดันฐานกะโหลกขึ้น ช่วงฐานกะโหลกก็เหมือนเดิมเหมือนท่าตะแคงอะค่ะแต่เราไม่ขึ้นไปที่ขมับไหลผมแค่นั้นแหละเราไม่ขึ้นขมับไหลผมนะคะอ่าในท่าคว่ำแต่ส่วนคนที่จบไปแล้วจะไปใช้เทคนิคเพิ่มเติมขึ้นขมับไหลผมอันนั้นก็สุดแล้วแต่แต่ณตอนนี้อย่าพึ่ง ช่วงเรียนอย่าพึ่งต่อไปคุณหมอนะคะนวด ล่องสะบักข้างติดกับตัวคุณหมอนะคะ
ข้างๆ
ข้างติดกับตัวคุณหมอข้างนู้นค่ะ คุณหมอไม่รู้ว่าสะบักอยู่ที่ไหนอ่ะทดสอบสะบักให้ดูอีกรอบนึง อ่าเต็มเลยไหม เต็มเต็มเลยนะ แล้วคุณหมอก็ปล่อยแขนเขาวาง กดงัดล่องสะบัก นะคะ ข้างที่ติดกับตัวเราเน้นนะ ถ้าไม่เน้นเดี๋ยวไปนวดอีกข้างหนึ่งก็ไม่ใช่ ข้างที่ติดกับตัวเราล่องสะบัก ปีกสะบัก ต่อด้วยต้นแขนนะคะ ต้นแขนนะคะ บีบคลายต้นแขนให้ทั่ว เอาละค่ะเสร็จแล้วทีนี้คุณหมอกลับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ข้ามลูกค้านะคะไม่ข้ามลูกค้า เออคุณหมอใช้ท่าประสานมือก่อนนะคะประสานมือใช้ศอกกิ้งนะคะตั้งแต่กระเบนเหน็บ ขึ้นไปจนถึง บริเวณประมาณ ซี เจ็ด ที่เดิมอะค่ะ ใช้ปลายท่อนแขนลงไม่ได้ใช้แหลมๆลงนะ แบบกิ้งกิ้งไปแบบนี้ค่ะ ท่านี้ก็สบายดีนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ท่อนแขนเป็นมันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวไปอีก คุณมีโอกาสเล่นท่าหลังก็คือตะแคงกับท่าคว่ำถ้าเขาตึงหลังมากเนี่ยคุณก็เน้นหลังเยอะๆนะคะ พอนวดเสร็จแล้วถ้าอยากทายาหม่องเอาไว้ทาตอนหลังก็ได้ ถ้าลูกค้าเขาไม่แพ้ยาหม่องก็ถามเขาก่อนว่าแพ้ไหมคุณก็ทา อ่ะไปอยู่อีกข้างหนึ่งการทายาหม่องถ้ามีการประคบร่วมด้วยให้ใช้การประคบก่อน ค่อยทายาหม่อง ไม่นั้นประคบเสร็จยาหม่องก็หายหมดดิ นะถ้ามีการประคบร่วมด้วยให้ใช้การประคบก่อนแล้วลงยาหม่องทีหลัง คุณหมอทำอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมคุณหมอเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ เริ่มตั้งแต่ท่าปีกผีเสื้อ อ่านวดขนาบกระดูกนิ้วคู่ นวดขนาบกระดูกนิ้วเดียว นะนวดต้นคอสะบักต้นแขนทำเหมือนเดิมทุกอย่างจนถึงท่าคึงคึงศอกเมื่อกี้ เนี่ยค่ะด้านนี้เราทำเหมือนเดิมทุกอย่าง นะคะท่าเดิมอะค่ะจะทำให้ดูไวๆ
ขาตั้งเหรอ ขาตั้ง
อ่า
อ๋อเออได้มุมใช่ไหมหนู
เอาที่ตั้งเซลฟี่อ่ะ
คอนะ
ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง
ทำมาถึงต้นคอ
มุมมุมเออได้มุม
สะบักต้นแขนล่องสะบักด้านที่ตรงกับตัวเรา
นวดขาเซลฟี่
ใช่ไหมคะเหมือนเดิมนี่ก็ทำให้ดูไวๆจนกระทั่งท่าจบสุดท้ายอยู่ที่ประสาน
มดมึงนี่มีประโยชน์นะเนี่ย
สันมือที่สอง ใช่ไหม
โอ้ย จี
ตั้งแต่ท่าปีกผีเสื้อมาถึงท่านี้ทำเหมือนเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าหมอย้ายข้าง เสร็จค่อยบนเลิกละ
มดกลับมาคู่กูก่อน
คุณหมอเลื่อนตัวไปอยู่ที่ปลายเท้าจับขาของคนไข้งอเล็กน้อยท่าต่อไปจะเป็นท่าเหยียบซึ่งเหลืออยู่
กลับมาคู่กูอ่ะ นวดให้ เต็มเลย ไปไหน
ไอ้ไปไหน
ท่าเดียวที่สถาบันการแพทย์แผนไทยปรับปรุงหนังสือแล้วยังไม่ตัดทิ้งนะคะท่าเหยียบเหลือหนึ่งท่าฉะนั้นถ้าคุณซักประวัติว่าลูกค้าเนี่ยตึงขามาก
นี่ไงเพื่อนที่ห้า
คุณก็เล่นเหยียบให้มันนานหน่อยนะคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องนี้ลูก
อ่าวางเท้าเฉียงนะคะ
พี่เขาออกไปไหนมา
เหยียบบริเวณต้นขาด้านบน เท้าริ้วๆคุณใช้บริเวณกลางเท้านิ่มๆเนินนิ่มๆของเราอะค่ะ
เออพี่ไม่ได้เล่นอยู่หันมาพักไปไหนวะ เออ แต่กูชอบเครื่องนี้ปุ่ม
เหยียบเราไม่ได้ใช้ส้นเหยียบนะใช้ส้นเหยียบนี้เจ็บมากนะคะ
เครื่องนี้ปุ่มนี้เหยียบได้ไหม
ไม่ได้ใช้ส้นนะคะใช้
ตั้งแต่เช้าทำท่าอย่างนี้หนูปวดต้องเป็นสิบทีอ่ะ
กลางฝ่าเท้าเนินนิ่มๆของเท้าเราอะค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวไปจิ้มลง
เหยียบให้เต็มเท้าเลย
ไม่ได้ใช้นมมากเลยเนี่ย
เวลาเหยียบคุณหมอจะโน้มเข่าไปที่ด้านหน้าขาหลังตึง ถ้าคุณตั้งหลักไม่ดีคุณจะล้มไปทับลูกค้า นะคะคุณหมอล้มหัวทิ่มลงลูกค้า แล้วระวังผ้าตรงนี้บางคนไปใช้ผ้าแพรรองเอาหัวทิ่มแน่นอน
ระวังหัวทิ่ม หนักพุงอ่ะ
หมอระวังผ้าด้วยตรงนี้อย่าใช้ผ้าลื่นไปรองนะคะ ใครมีผ้ามีร้านเป็นของตัวเองผ้าลื่นหัวทิ่มใส่ไปลูกค้าเลย
ปึ๊ดเลยอันเนี้ยปึ๊ดเลย ใช้ ข้างเหรอ
จริงนะ
ไม่เอาเจ็บ
คุณหมอโยกตัวนะคะ
โอ้ยเจ็บเดี๋ยวคอยดู
จะได้ทำงานไม่เหนื่อยแล้วขาหน้าหย่อนขาหลังตึง เอาละค่ะเปลี่ยนเหมือนเดิม
หนังง่าย
แต่จำไม่ได้อยู่ดี
หนีบหลังเท้าปึ๊บท่าทำ
ทำไมทำหน้าเอือมขนาดนั้นวะ
เหมือนเดิมนะคะเหมือนจะทำที่ข้อศอกอ่ะมีอยู่ท่าเออมีอยู่ท่าหนึ่งที่ทำที่ท่าตะแคงอ่ะ
ง่ายจะจำแบบ แต่จำไม่ได้ แต่ดูเหมือนจะง่าย
เหมือนกันนะคะใช้ งอเท้าชิดก้นแล้วก็เหยียบหลังเท้าเป็นการขยื่นพังผืดด้วยนะคะ
ถ้าเขาแปลให้ฟังเนี้ย
ต่อไปคุณหมอเปลี่ยนมาทำเหมือนเดิมนะคะ
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่อธิบายนะ
มันต้องพูดแบบนี้
ใช้บริเวณเท้า
มันต้องพูดแบบนี้
ย่อ แล้วก็เหยียบลงไปโน้มน้ำหนักลงปึ๊บนะคะ
ตอนนวดลูกค้าก็ พูดพูดตาม
ต้องต้องจากสะโพกลงไปหรือว่าจากข้อพับขึ้นมาได้หรือเปล่าฮะ
ที่เหยียบได้มากที่สุดถึงบริเวณต้นต้นช่วงขานี่เลยค่ะ อ่านวเนียขึ้นลงได้เลยนะคะ ต้นขาใหญ่เราที่จะเหยียบได้มากที่สุดแต่เหยียบเราไม่ได้ไปเหยียบที่ก้นเขาก็แล้วกันแต่ขาเนี่ยเก็บได้หมดเลย เพราะบางทีเรานวดเนี่ยมือเราไม่ถึง น้ำหนักไม่ถึง นะคะเราสามารถที่ซักประวัติลูกค้าบอกว่า ปวดต้นขาปวดขามากเราก็เล่นท่านี้หนีบเหมือนเดิมค่ะหนีบเหมือนเดิมเล่นท่านี้หลายๆรอบเพราะฉะนั้นอยู่ที่การซักประวัติแต่อาการสำคัญที่ลูกค้ามานี่ยังไม่ได้สอนการซักประวัติมันจะมาแค่หนึ่งอาการหรือหนึ่งหรือถึงสองไม่เกินนี้ถ้าลูกค้าบอกปวดทั้งตัวคุณไปเน้นทั้งตัวไม่ได้นะคุณต้องหาจุดหลักมาเดียวจุดเดียว ต่อไปคุณหมอไขว้นะคะไขว้ขัดขาพับเข่า คุณหมอจับขาของคนไข้ไขว้นะคะ ซ้ายขัดไปไขว้ที่ขา เออเป็นท่าขัดขา พับเข่านะคะมือบนกดขาท่อนบนนะคะใช้มือขาข้างไหนถูกทับมือข้างนั้นจะเป็นมือนวดตอนนี้ขาข้างไหนถูกทับ ซ้ายมือที่นวดคือมือ ซ้ายกดขาท่อนบน นะคะคุณหมอโน้มน้ำหนักตั้งตัว ไม่มั่นคง
อ๋อปรับจออะจอ
โน้มตัวใช้ฝ่ามือกด นะคะขาท่อนบนและขาท่อนล่าง ขาท่อนล่างหนีบได้ไหม
ต้องปรับความสว่าง
ไม่ลงล็อกทำไมขาไม่เอียง
ของเขาสูงสุด
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
โอ๊ย
<laughs> ได้ยินหมดเลย
เออขามันไม่ลงถ้ามันมันทับแล้วมันจะลงสวยๆอย่างเงี้ย ดูแล้วมันไม่ลง นะคะ กดขาท่อนล่างใช้ บริเวณสันมือต่อ สลับค่ะ ต่อไปข้างขวาถูกทับเปลี่ยนใช้มือขวานวดถูกไหม เท้าขวาถูกทับมือขวานวดมือขวาทำงานระหว่างที่นวดอยู่เท้าข้างซ้ายเนี่ยมันจะจับปลายเท้าน้ำหนักคว่ำมือเห็นไหมคะเขาไม่ได้จับปลายเท้าหงายมือนะเวลาเราไปซ้อมเราต้องคว่ำมือนะ พวกเราชอบจับปลายเท้าคว่ำมือหงายมือไม่ค่อยถูกอ่ะ เวลานวดอันนี้คว่ำ อาขาล่าง เนิบนาบนะคะเห็นไหมคะเขานวดเนิบนาบ นวลเนีย นุ่มนวลและหนักแน่นบางคนนอนเป็นหุ่นให้เพื่อนแล้วเพื่อนน่ารำคาญนะนวดนวดหยุดหยุดนวดนวดหยุดหยุด เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็เบามันไม่นวลเนียน้ำหนัก ไม่สม่ำเสมอ เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเพื่อนเดี๋ยวสะดุ้งเดี๋ยวสบายเดี๋ยวนวดเดี๋ยวหยุดน่ารำคาญเวลานอนเป็นหุ่นอ่ะต่อไปคุณหมอเปลี่ยนเป็นเป็นท่าไขว้ขานะคะกด
ซ้ายทับขวา
อ่ะซ้ายทับขวา
โอ้โหพี่มานี่ดิ
กด เอาซ้ายนำก่อนตลอดอะค่ะขวาทับซ้ายกดนะคะเอาซ้ายนำตลอดเลย อ่ามันจะเป็นท่ากดนะต่อไปไขว้ปลายเท้ากดเอาซ้ายนำก่อน ไขว้ปลายเท้ากดขวาทับซ้ายใช้สองมือกดเลยนะคะสลับ
ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา
อ่ะ เมื่อกี้ซ้ายทับขวาแล้วก็มาขวาทับซ้ายกดนะคะ ต่อไปคุณหมอใช้ท่อนแขนนะคะวางบริเวณใช้ท่อนแขนกดเลยนะคะปลายเท้าท่อนแขนวางประคองส้นเท้าวางราบกับ เท้าของเรานะคะ เสร็จแล้ว ลงน้ำหนักกดโน้มให้ขา ตกไปทางช่วงก้นกบเขาอะค่ะโน้มแล้วก็ กดปลายเท้าลงมาแล้วก็โน้มขาเข้าไปช่วงสะโพกอะ อ่า ใช่ค่ะประคองส้นเท้าไว้นะคะ ให้ติดกับช่วงก้นสะโพกดันเข้าไปเดี๋ยวตอนทำแล้วเดี๋ยวลองฝึกดู นะคะต่อไปท่าสุดท้ายนะคะกดสันหน้าแข้งนะคะซ้ายทับ อ่าเอาซ้ายทับขวาซ้ายทับขวา จำไว้นะซ้ายทับขวาเอามือขวารวบเอามือซ้ายข้างที่ถูกทับคือข้างอะไรซ้ายเอาซ้ายนวดค่ะ
กดไม่ลงเนี่ย
ซ้ายทับขวาก็เป็นขวาทับซ้าย
อ่าเอาขวาเอาข้างเอาข้างที่ถูกทับนวดคือข้างซ้ายถูกทับเอามือซ้ายนวด
อย่างงนะนี่นะอย่างงนะ
ซ้ายเราหรือซ้ายลูกค้า
ไม่งงหรอกนะคะ
ซ้าย
พูดง่ายๆว่า
ข้างเดียวกันข้างเดียวกันใช่
อ่าข้างไหนถูกทับมือข้างนั้นนวด อ่ะสลับ ใช้คำว่าสลับแล้วจะไม่งง สลับ
อืม
อันนี้ต่อไปขวาถูกทับแล้วมือขวารวบ ไอ้มือซ้ายรวบมือขวานวดนะคะ ทำกันหลวมๆป้องๆนะคะ เนี่ยถ้าคว่ำมีแค่นี้ ง่ายนะคะ
ง่ายมากง่ายนิดเดียว
จบแล้ว
ง่ายถ้าคว่ำง่ายจริงค่ะง่ายกว่าแขนอีก
โอ๊ยโอ๊ย